เฮ้ยนี่มัน Storybomb นี่นะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb นะครับผมผู้ชายรูปหล่อที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้มีนามว่าสิรินะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอคนนี้มันคือใครวะไม่รู้จักหรืออะไรอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังเผื่อคนจะได้อินไปพร้อมกับผมนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับงานแต่งงานของเขานะฮะผมสิริเนี่ยเป็นเพื่อนกับผมตั้งแต่สมัยตอนอยู่แบร์ฮักนะครับ
เอ้ ATV โอ้โห
เฮ้ยเราเป็นแฝดสยามอะ โคตรลำบากเลย
โอ้ ATV ครั้งแรกนะครับดูพาลุงตู่ไปเที่ยวด้วย
เราร่วมงานด้วยกันเขาเป็น editor นะฮะที่เป็นเหมือนกับคนที่คอยสอนงานผมด้วยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนงานจากสายบัญชีมาสายแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้งานที่เกี่ยวกับด้านการตัดต่อหรือแบบมีความเชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับด้านการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเลยเขาจะเป็นเหมือนคนสอนงานผมมาตลอดเลยก็ลุยงานกันมาด้วยกันเยอะนะฮะไปถ่ายคลิปกันมาด้วยกันเยอะมากนะฮะ
คนกดวงล้อบันจี้จัมป์ฟรี
ไอ้ลี่ตามึงอะ
ตากูก็ขึ้นไปแล้ว ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปชูสองนิ้วชูสองนิ้ว เดี๋ยวพี่บอมจะเป็นครีเอทีฟที่สุดยอดพี่บอมจะเป็นครีเอทีฟที่สุดยอดพี่บอมจะเป็นครีเอทีฟที่สุดยอด
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความตลกของสิริเลยคือเรื่องสไตล์ทรงผมเว้ยทุกๆวันอะเวลาตื่นนอนเวลามันทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะชอบเซ็ตผมอะไรแปลกๆของมันเงี้ยหรือบางทีมันก็จะชอบแบบย้อมสีผมไปดัดผมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องแต่งตัวเนี่ยบางทีชอบเกินเตียงชอบแต่งตัวตลกๆอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหนึ่งนิสัยที่เป็น signature ของสิริเลยคือแม่งชอบนอนในรถไปทีไรนะเวลามันเจอแอร์รถนะแม่งจะชอบหลับประจำเนี่ยเดี๋ยวลองดู
หลง ไอ้หลงหลับอีกแล้วไอ้หลง
แล้วด้วยหน้าตาของมันอะ <laughs> คือทุกคนเห็นรอยยิ้มของมันใช่ไหมมันกวนตีนเว้ยแล้วคือมันเป็นคนที่น่าแกล้งมากอันนี้ผมต้องขอโทษเลยบางทีแบบ อาจจะดูเป็นการแบบเฮ้ยบูลลี่หรือเปล่า
ว่าแล้วทำไม มันง่ายได้ เกินไป
แต่เราหยอกล้อกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเราชอบแกล้งกันชอบหยอกกันบางทีแบบเหตุการณ์สำคัญสำคัญเราก็จะอยู่กับเขาในทุกช่วงเวลาสำคัญตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาเคยประสบอุบัติเหตุนะฮะนอนโรงพยาบาลก็เครียดไงเราก็เข้าไป entertain เขานะฮะ
ตอนนี้มันก็ไม่เป็นไร
แต่ เต้ ไม่ปุ๊บก็เปลี่ยนท่าแล้วหนึ่งสองสาม ทีนี้เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม
เจ๋งเจ๋งเจ๋งพี่ก้า
โอ้ย นอนนอนพักพักพัก เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แล้วก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์เรารู้ว่าเขาเหยียดแตงกวาแล้วก็เอาแตงกวาไปแย่ๆบ้าง
กินแล้วแตงกวาหก
ไอ้สัสกูใส่นอนด้วย
ตัวเก่งตัวเก่ง
มันมีน้ำติดด้วยอะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราแกล้งมันอยู่ฝ่ายเดียวนะมันก็มีบางวันที่ผมโดนแกล้งบ้างเว้ย เชื่อว่าทุกคนก็คงรู้จักสิริพอคร่าวๆแล้วนะว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวันที่เขานัดแจกการ์ดงานแต่งนะฮะมันมีร้านอาหารหนึ่งที่ผมชอบมากผมก็เลยอยากให้เขาได้กินของอร่อยๆนะฮะ
วันนี้เป็นวันที่หลีมาแจกการ์ดเลยทุกคนพามันนัดเลี้ยงกันที่ร้านเฝอเป็นร้านที่ชอบส่วนตัวว่าที่เนี่ยถ้าใครมากินนะไก่กับตับแม่งคือแม่งที่สุดมาก ถ้าลองดูน้ำ เนี่ยต้มกันตั้งแต่ตอนที่ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรจะฝ้าขึ้น
ต้มจนน้ำแห้งเหือดแม่งก็ยังนุ่มอยู่ดีเว้ย
โอ้โห
คือมาที่เนี่ยกินไก่กับตับสองอย่างผมแนะนำ เดี๋ยวรอแม่งมาก่อนว่าตอนนี้หน้าจอน่าจะมีแต่ฝ้า
แป๊บนึงนะมึงจะอวยร้านอะไรขนาดนี้นะ
เฮ้ย จริง
แต่ผมบอกว่าตอนอยู่แบร์ฮักนะครับพี่บอมเขาพูดถึงร้านนี้บ่อยมากเป็นปีอะว่าเอ้ยลองร้านนี้เว้ยร้านนี้
คือด้วยความที่ว่าเราอ่ะเป็นไม่ใช่สายกินเว้ยเป็นคนที่แบบ reaction กินไม่เก่ง เราจะมาทำคลิปเต็มๆอ่ะมันก็ไม่ได้น่าดูแต่ว่าวันนี้เป็นซีนสั้นๆที่แบบว่า ไอ้แค่คือถ้าจะมากินร้านเนี้ยไก่กับตับ ไก่กับตับไก่นะเวลาแม่งลงไปที่ลิ้นปุ๊บนะแม่งละลายเลยเว้ย ไม่ต้องเคี้ยวละลายเลย First impression แรก อ่ะเอาเลยลองเลยดูหน้า
ขิงมาเยอะฮะ
ขิงมาเยอะไดไอซ์เต็มเลย โอ้ เฮ้ยเป็นไงครับ ไม่วะ เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมิติที่แตกต่างเย้เด้
เคยกินปลาดิบปะแซลมอน แต่แม่งเป็นไก่เว้ย
ละลายในลิ้น
ละลายในลิ้น จริง
สรุปคลิปนี้รีวิวแต่งงานหรือว่ารีวิวอาหารวะ
อร่อยจริง
มันมีเบิ้ล
ขยี้แสง
แสงเฮียไม่ทำ
ไก่มันเนื้อนุ่มนะแล้วก็แท็กซับตรงนี้
สุดตาไม่ทัน มันเบิ้ล เบิ้ล เด้งเด้งอันนี้คืออีกมิติใหม่ที่ผมจะให้พวกคุณลองถ้าคุณไม่เคยกินตับหรืออะไรนะคุณมาร้านนี้คุณจะเปลี่ยนใจซึ่งถ้าเป็นที่อื่นอ่ะ ลวกแป๊บเดียวก็ต้องขึ้นแล้วนึกออกป่ะแต่ที่เนี่ยคือเหมือนกับ เชี่ยอร่อยอ่ะ เลย
อืม
มิติที่แตกต่าง
นี่ก็ปลาทูน่า
จริง
โอโทโร่ของวงการตับ
เจ้าสาว Change your mind Change your mind นุ่มมากอ่ะ มิติที่แตกต่าง
ชื่นชมในลิ้นคุณ
เฮ้ยจริง
นี่ดูลิ้น
ไปครับ เสียเลยเสียเลยชงมางามๆเสียตอนท้ายเลยแหละ นี่ ไม่กำหนดธีมไม่เคยเห็นว่าไม่กำหนดธีม ไหนที่มึงคิดไว้เป็นไง
ก็จริงอยากให้คนในงานพวกผู้ชาย
ครับผม
คือใส่ชุดเป็นสูทดำ
ก็เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยทางการเป็นไง
ประมาณ
โอ้ม นึกใครเจ้าบ่าวให้ทาย
ท่านสวัสดีฮะ
เดี๋ยวไม่ได้เด็กขับเยี่ยว นี่ตั้งแต่เปิดคลิปมาไอ้นี่คือเพิ่งจะเริ่มเล่าการรีวิวงานแต่งของมึงจริงๆจังๆนะเนี่ยงานแต่งโดยทั่วไปของคริสเนี่ยมันต่างกับของไทยมากเลยใช่ป่ะคือของไทยมันแทบจะไม่มีซ้อมเลยแต่ก่อนหน้านั้นมันมีอะไรนะ
ก่อนที่จะแต่งงานมันก็จะมีการเข้าคอร์สคู่บ่าวสาว
เหมือนอบรมคู่ชีวิตใช่ไหม
ใช่
ตามแบบศาสนาคริสต์
ใช่เขาก็จะอบรมมาว่าเราจะมีชีวิตตามอย่างแบบคริสเตียนยังไงโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตครอบครัว4 เดือน
ฮะ
4 เดือน
แสดงว่าแต่งพฤศจิแต่ว่ามึงอบรมประมาณเดือน5ป่ะ
เริ่มเรียนประมาณพฤษภาใช่เหมือนจำลองเหตุการณ์ชีวิตคู่ในอนาคตถ้าเกิดเจอปัญหานี้
จะแก้ยังไง
เราจะทำยังไงจะสู้นี้ยังไงถ้ามีลูกเราจะทำไงถ้าเรื่องตังเราจะแบ่งยังไง
คือเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือการแต่งในรูปแบบของคริสเตียนอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบว่าแค่รักกันแล้วคุณจะอยู่ด้วยกันได้แต่คุณต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตหลังจากคุณแต่งงานแล้ว
ใช่ เพราะว่าคริสเตียนเราแต่งงานได้ครั้งเดียว
โอเค เนี่ยทุกคนนี่แค่เริ่มต้นนะฮะไม่เคยเห็นมึงในเวอร์ชั่นนี้มาก่อน
ถ้าเคยเห็นก็แปลกแล้วแหละ
แตกต่างจากต้นคลิปชิบหาย
เก่ง
เอาเชี่ยไม่ใช่หมวดถ่ายรูปนี่หว่า กดผิด
เล่นซ้ายเล่นขวาอะไรเงี้ย ที่บอกให้ลงไปดูว่า
สวัสดีครับผมเอชยามิชัยครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งความลำบากของชุดเจ้าสาวนะฮะ เจ้าบ่าวต้องคอยประคองตลอดเวลาอันนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อนจ้ะ เดี๋ยวมึงเดินแอคจังวะลิ เนี่ย ดูท่าเลยมันเป็นตีนเลย
เอาสิ สวัสดีครับ
ใจเธอ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าโบสถ์สภาเลยนะครับเป็นสถานที่สำคัญที่จะจัดงานแต่งของสิริแล้วก็เจ้าสาวชื่อโมเมนะไม่เคยเห็นงานแต่งแบบคริสต์มาก่อนอะแบบเนี่ยดูดิทุกคนบรรยากาศมันจะ หวานๆนะมีมุมดนตรีด้วยฮะนี่ มุมเล่นดนตรี นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ที่มัดใจเจ้าสาวนะฮะ คือรอยยิ้มของเจ้าบ่าวนั่นเอง กระชากใจเลยทีเดียวเชียว ไอ้แซ่ใกล้เริ่มแล้วปะ เห็นได้นะ คุณห้ามพูดติดขัดนะวันนี้
กดดันเขา
นี่อาเดวะโคนวย มีโบ โอ้โหผมแตก แตกแล้วเหรอ แตกแล้ว ผม นั่งแข็งเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ครับทุกคนพามาดูบรรยากาศโอ้โห คนเยอะมากเดี๋ยวพอช่วงเริ่มงานอ่ะผมอาจจะพูดน้อยนะมันจะเป็น บรรยากาศของงานนะผมจะให้คนดูแบบ ตามไปแล้วกันนะครับผม เริ่มพิธีแล้ว
เด็กถือพระคัมภีร์นะครับเด็กชายนิพิษจงเจริญ สาวปรีนาภาปัญญาพ่วงนางสาวพลอยชนกลิ้มสถาพรพงศ์ สำหรับที่จะนำเจ้าสาวเข้าสู่พิธี จะเป็น
พระเจ้าได้ทรงตั้งการสมรสให้เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์พระองค์ได้ทรงสอนคู่สมรสให้ทนุถนอมกันและกันด้วยความรัก
ข้าพเจ้านายสิริจงรุจิปิญโยขอสัญญาและปฏิญาณต่อพระผู้เป็นเจ้าและต่อสุภาพชนในณที่นี้ว่าข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่รับนางสาวปิยดาปัญจประการเป็นภรรยาของข้าพเจ้าไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจนสุขหรือทุกข์เจ็บป่วยหรือสุขสบายข้าพเจ้าจะเป็นสามีที่รักใคร่รักสัตย์ซื่อต่อผู้เป็นภรรยาตลอดไป
ท่านผู้เป็นเจ้าบ่าว ท่านจะมอบของสิ่งใดเป็นเครื่องหมายแห่งคำสัญญาของท่านที่มีต่อเจ้าสาว แหวนนี้เป็นวงกลมเชื่อมกันสนิทไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีที่สิ้นสุดอันเป็นหมายสำคัญของชีวิตสมรส ที่บริสุทธิ์และยั่งยืนบัดนี้เจ้าบ่าวจะมอบแหวนวงนี้ให้กับเจ้าสาวเชิญครับ
เฮ้ย
ฝ่ายหญิงนะครับมีปัญหาอุปสรรคใดๆนะครับฝ่ายชายก็จะต้องรีบเข้าไปแก้ไขปัญหาให้
เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายประเพณีและพระบัญญัติของพระเจ้าแล้วขอทุกท่านปรบมือแสดงความยินดีครับ
นะครับก็ขอเชิญโปรยให้กับคู่บ่าวสาวเลยนะครับ
สวยจังเลยพี่โอเม
เนี่ยหลังเสร็จงานก็จะมาถ่ายรูปรวมนะครับ ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นคือญาติฝั่งเจ้าสาว โคตรเยอะ
ได้ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวรักกันเป็นนานนะฮะ ถ้าวันไหนแบบกระทบกระทั่งกันก็อยากให้ย้อนกลับมาดูวันนี้
ในช่อง Storybomb
อวยพรคู่บ่าวสาวหน่อย
ขอให้มีลูกเต็มบ้าน ขอให้มีหลานเต็มเมือง ขอให้มีชีวิตที่รุ่งเรือง ไม่ว่าคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา อาเมน สาธุ
เอาละครับ หลังจากเสร็จงานในช่วงพิธีในโบสถ์เนี่ยตามสไตล์คริสเตียนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการแต่งงานที่จบครบหลักสูตรหมดแล้วนะ ซึ่งงานเลี้ยงในตอนเย็นถามว่าจำเป็นมากไหม ผมก็เคยถามสิริสิริก็บอกว่าด้วยความที่ว่ามีแขกผู้ใหญ่มาเยอะ แล้วที่โบสถ์เนี่ยเขาไม่สะดวกที่เขาจะจัดงานเลี้ยงจัดให้มีการกินอาหารได้เราก็เลยต้องมาแบบว่ามาจัดงานเลี้ยงตอนเย็นกันที่โรงแรม ในส่วนของงานเนี่ยก็จะมีพิธีการยกน้ำชาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีที่เหมือนกับว่าเราให้เกียรติกับแขกญาติผู้ใหญ่ที่เข้ามานะฮะก็จะมีการยกน้ำชาให้ท่านดื่มเสร็จปุ๊บท่านก็จะอวยพรแล้วก็จะมอบเหมือนเป็นซองอั่งเปาให้นะครับเป็นพิธีด้านหลังของงานเนี่ยก็จะมีพวกอาหารมากมายให้คนมาตักกินได้นะครับในช่วงเวลานั้นน่ะนอกจากผมจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวใช่ปะในงานตอนเย็นเนี่ยผมยังรับหน้าที่เป็นพิธีกรเว้ยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าสไตล์การเป็นพิธีกรในงานแต่งของผมเนี่ยแม่งเป็นยังไงบ้างเว้ย
เป็นความหมายที่ดีมากๆ
แหวนเป็นลักษณะวงกลม
ตรงนี้มีตากล้องแอบแคนดิดเรานะครับผม ครับผม
วันนี้ผม ไม่แอคคันดิต
ซูมใกล้ไปช่องโมจิโกะนะครับ
ไม่ใช่
ยอดผู้ติดตามกว่า2 ล้าน subscriber ผมขอเสียงตบมือเลยครับผม นี่เป็นไงแขกผู้มีเกียรติเล่นกับผม
ขอบคุณค่ะพี่บอลเนี่ยวันนี้คือเขาเนี่ยเต็มที่มากเป็นทั้งเพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งเก็บบรรยากาศสองเป็นพิธีกรอีกสามอีกนิดนึงคือ
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายในเรือนหออีกทีนึง หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยค่าตัวหลักแสนแน่ๆไอ้ของคนนี้มาไม่นะฮะ
เรามาด้วยใจ
มาด้วยใจล้วนๆใครไม่มานี่ถือว่าพลาด นี่ครับมีเสียงตบมือจากด้านนี้โต๊ะนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีซองให้กับพิธีกรต่างหาก
เป็นซองผ้าป่า
ใช่ซองกฐิน เวลาเราเล่นไปไฟพูดไปแล้วพูดเนี่ย อาม่านี่นั่งแบบ นั่งเคี้ยวอังกอร์กันอยู่ผมว่างานนี้ไม่ต้องมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วเราอยู่กันสองคนให้เจ้าสาวเขาไปนอนเลยเขาเหนื่อยแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาแต่เขามาพร้อมกับการ์ดใบหนึ่งเป็นการ์ดที่แบบรอบๆมีของเรา
อันนี้ทำไม แอบดู
ที่สวยและหล่อที่สุดในค่ำคืนนี้ขอเสียงปรบมือเลยครับ
จะไม่รักใครไม่ได้เลยวินาทีที่เธอเจอกับฉัน มันทำให้ความไม่ได้สลายเพราะได้เจออะไรที่คู่ควรฉันขอคุณเลยคือสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกแต่ว่าท้องฟ้าต้องสีใจลายมีสิ่งใดสวยงามต่อไปเธอจะเป็นคนที่ฉันยกใจ เก็บไว้ เก็บไว้เธอ ผู้ เดียว
เสียงตบมือต้องมาแล้วจังหวะนี้ครับ วันที่เขาขอเป็นแฟนกันอันนี้พีคมาก
ทำไมคะ
ทุกท่านวางช้อนที่กำลังกินข้าวอยู่และเตรียมรับฟัง moment ที่เขาขอเป็นแฟนกันไม่มีใครทำแน่นอนทุกคนเชิญรับฟังครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม ผมชงใหญ่คุณต้องมา
กลัวคนจะกินข้าวไม่ลงเหตุเกิดขึ้นคือวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ผมมาตั้งใจจะขอโมเมเป็นแฟน ผมก็ทำการ์ดแล้วก็มีดอกไม้เล็กๆแปะอยู่เพราะว่าดอกไม้ใหญ่ๆมันแพงก็คือไปนั่งรอที่ข้างใต้ตึกเอส
เป็นที่ทำงานของคุณโมเม
ใช่แล้วโมเมมาช้าผมเองเพิ่งกินข้าวเสร็จปวดท้องมาก คือตอนนั้นคือปวด
ปวดท้องเมน
ไม่ใช่
โอเคแป๊บนึงโมฟังมาถึงตอนนี้แล้วโมคิดว่าสิ่งที่พี่บอมพูดเป็นเรื่องจริงขอให้ทุกท่านวางช้อนก่อนโอเคค่ะ
จริงจริง
พอโมเมลงมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เห็นคือ
เป็นยังไง
อ่ะโมเมให้ปุ๊บวิ่งออกไปเลย
นั่นแหละครับนั่นคือเจ้าบ่าวของเรานั่นเองนะเจ้าบ่าวแอบไปอื้อนั่นเองนะฮะต้องพูดกันแบบสุภาพ
ใช่ครับคือไปเข้าห้องน้ำคือไม่ไหวแล้ว
เหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไง
เราได้การ์ดมาปุ๊บเอ้ยเราก็ดีใจ
ครับผม
เขาก็เขียนไว้ข้างหน้าการ์ดเราก็แบบเอ้ยเป็นแฟนกันไหม ใน moment นั้นอะอยากให้เขาอยู่ด้วยอะแต่เขาไม่อยู่อะ
อันนี้เป็นฝั่งโมเมที่กำลังรอคอย
ครับผม
แต่ฝั่งผมเนี่ยผมไปสงครามบางระจันมา
เรียกว่าสงครามโลกครั้งที่2ยังแพ้เหตุการณ์ในครั้งนี้
ใช่วิ่งขึ้นไปเข้าห้องน้ำตุ้ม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 เสร็จพอเราจะลุก กดน้ำปึ้ม ไม่ลง
เป็นไง อ้าว
มันเอ่อขึ้นมามันเอ่อขึ้นมาเป็นก้อนๆแง้มประตูออกดูมีใครอยู่ข้างนอกไหมวะแล้วก็วิ่งออกไปรีบวิ่งออกไปสวนกับแม่บ้านที่กำลังเดินเข้ามา
ประมาณว่าทิ้งขี้ที่เราทิ้งบอมไว้
เฮ้ยพูด
อ๋อด่าไว้
หลังจากนั้นเราได้ยินเสียงจากแม่บ้านตามหลังมาว่าอะไรวะ มีคำนำหน้าด้วยแล้วก็อะไรวะ ทุกวันนี้ก็ต้องขอโทษเขาแล้วก็รีบลงมาหาโมเมแล้วก็ถามโมเมว่าตกลงเป็นไหมโมเมตอบว่า
เป็น
ครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ในวันนี้ได้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับเหตุการณ์ในครั้งนั้นหน่อยฮะ อุบัติเหตุนะฮะรถคว่ำนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คว่ำรถ
ตกรถ
อ๋อตกรถนะฮะตกรถ
เออตกรถ
เป็นอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดในชีวิตก็คือกระดูกต้นคอเคลื่อนทั้งแบบเส้นประสาทอะไรเงี้ยโมเมก็โทรมาหาพี่บอมพี่บอมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ใช่มันน่าสิวหน้าขวานมาก
ใช
วันนั้นผ่มอยู่ในเหตุการณ์ด้วยผมจะบอกคุณผู้ชมนะฮะพอจังหวะที่สิริเนี่ยเขากิ้งตัวลงไปนอนกับพื้นเนี่ยผมเนี่ยวิ่งไปก่อนเลย
วิ่งไปช่วย
วิ่งไปหยิบกล้องขึ้นมาเป็นอะไรไหมว่างนะฮะคนกำลังซึ้งๆเลยเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันแบบนาทีชีวิตจริงๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ผ่านมาได้
แต่ก็โมเมก็เป็นคนที่อยู่ด้วยตั้งแต่วันแรกที่ถึงกรุงเทพจนวันสุดท้ายออกจากโรงพยาบาล ก็ขอบคุณเขาจริงๆเพราะเขาแบบอดทนมาก
ครับผม สาวโสดพร้อมไหมครับ โอ้ยเสียงเบาเลยเสียงเบามากเลยพร้อมไหม ดูว่าเล็บเราจะไปเกี่ยวหน้าใครหรือเปล่าเว้นระยะกันดีๆ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม
รองเท้ากัด <laughs> ก็ เสร็จงานทั้งหมดแล้วก็สิริก็หวังว่าถ้ามึงได้มาดูคลิปนี้ก็นี่แหละคือทั้งหมดที่ตั้งใจทำให้เป็นของขวัญนะฮะก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ถ้าใครที่มีความรักก็ขอให้แบบรักกันมากๆเข้าใจกันแล้วก็ถึงวันหนึ่งทุกคนก็จะมีความสุขแบบคู่ชีวิตของโมเมแล้วก็สิริแล้วก็ใครที่ยังโสดอยู่ก็ขอให้เจอความรักที่ดีนะ ไปดูคำอวยพร
ไม่ต้องมีอะไรให้อวยพรแล้วอะคือเราแบบตั้งใจมากเราแบบทำทุกอย่างเราเห็นว่าแบบวันนี้มันเป็นพิเศษของแกสองคนโดยเฉพาะและในอนาคตถ้าแบบมีอะไรอยากให้ช่วยเหลือก็บอกได้แล้วก็ขอให้เขาแบบว่ารักกันตลอดไปซึ่งก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าเขารักกันตลอดไปแน่นอนอะเขารักกันมาก
ใช่ครับไปคนต่อไปเลย
มีความสุขมากนะครับขอให้ชีวิตคู่เป็น ชีวิตที่ไม่คือเราไปทางการนิดนึงเป็นเรื่องอะไรพวกแกกูจัดอวยพรกูกำลังจะดูดีอยู่นี่มีความสุขมากนะครับคู่บ่าวสาวขอให้ว้ายโอ้ยเมื่อกี้ feel good มากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะโอ้ยดีอ่ะ
ฟ้าอวยพรสิริหน่อยคู่บ่าวสาว
ก็ สิริก็ดูแลป้ามาด้วยนะ
อะไรนะ
ดูแลป้ามาด้วยนะพระเจ้าอวยพร
เฮ้ยเขาเรียก ผม Storybomb เข้าได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห อยู่ตรงไหนดีวะเนี่ยถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกัน
เข้าหมดข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยนี่มัน Storybomb นี่นะ
วันนี้ทั้งวันยังไม่มีจูบเลยจูบเลย
ของนี้ไม่ต้องโชว์ ทำให้ดู มึงบังอ่ะเข้าใจไหม
เป็นคนอื่นเขาถ่ายเป็นคนอื่นเขาถ่ายเสร็จแล้วพี่ก็กลายเป็นเจ้าบ่าวแล้วอ่ะ
โอเค
หอมเลยหอมเลย เร็วอยู่เร็วหอมเลย หอมเลย หอมเลย
มันต้องไม่ใช่หอมเลยมันต้องจูบเลยปะ
โอ้โห เดี๋ยว
ไม่ใช่ช่วงงานมันไม่มีฉากหอมแก้มเราต้อง
ใช่ใช่แลกลิ้นหอมเลย หอมเลย ทันไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ทัน
ดูพวกตัวบิ้วโอ้โห เต็มจอโอ้โหหอมขึ้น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 
ยังไงนะมันยังไงนะไม่ต้องไปยืนต้องหันหน้า
ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปใช่ป่ะไม่เหมือนชาวบ้านนะ ฟัน
<laughs>
หันไปดูหันไปดูหันไปดู
ยากไหว
ฉันคือคนโชคดีที่อ่านความหมายทุกคำกวี ไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วตราบที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหมเธอคือชีวิตและลมหายใจ